KEERIN Channel ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับฮิตาชิสองร้อยสิบ ขีดหก จี นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ กับของพี่ไม้ก่อสร้างนะครับ จะทำการลอกเลนออกนะครับเพื่อจะเอาดินแห้งใส่ในการวางท่อนะครับ ตัวนี้ก็เคยรีวิวให้ดูของเกษกุลนะครับอันนี้เป็นของ ของพี่ไม้ก่อสร้างนะครับเสียคุณทองนะ บุงกีขนาดหนึ่งคิวนะครับมีลายแยกด้วยนะครับตัวนี้ ยังคงเป็น Direct Injection นะครับเครื่องหกสูบอิซูซุนะฮะ ปั๊มก็ของเขาเองนะครับ ทรงเขาสวยดีนะ ส่วนตัวผมเองนี่ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่งนี่ผมชอบนะฮะ อึดถึกทนนะครับ มีลายแยกมาด้วยนะครับตัวนี้ สองร้อยสิบตัวนี้แต่ยังเป็นช่วงล่างเหมือนเดิมเหมือน ห้าจี นะครับ ถ้าเป็นช่วงล่าง แอล ซี จะอีกอย่างนะครับจะจะจะยาวกว่านี้นะมี roller เพิ่มนะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น ข้างบนเป็น roller นะครับไม่ใช่ข้างบนเป็น carrier นะครับไม่ใช่ roller นะ นะครับ แผลจาก ท่อแตกนะครับ ค่อนข้างจะทำยากนะครับสายไฟแล้วก็ ประปานะครับ ประหยัด มาตั้งแต่รุ่นหนึ่งแล้วนะฮะตัวของเขานะครับ มีรุ่นสามรุ่นเดียวนะครับที่เป็น แซด เอ็กซ์ นะครับที่เป็นเครื่อง common rail นะครับใช้เครื่อง ซี เอช เค หนึ่ง นะครับ แต่ตัวนี้กลับมาใช้หกสูบไดเรก ไม่เป็น common rail นะครับเป็นเครื่องธรรมดา สุดยอดของความทนทานแล้วนะครับ ทนไม่พอแถมประหยัดด้วยนะฮะ เหมาะกับเมืองไทยนะครับสำหรับมาน้ำมัน น้ำมันที่ใช้เติมนะครับ ตัวนี้ หัวหน้าว่าน่าจะไม่เกิน หกเจ็ด เดือนนะครับที่เอามา ไม่น่าเกิน สองพัน ชั่วโมง หนักตัวผมก็ว่าน่าจะจำไม่ได้นะครับน่าจะยี่สิบเอ็ดตันกว่า สรีระก็คล้ายๆกับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย ตัว ห้าจี นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ KEERIN Channel นะครับเดี๋ยวจะนำคลิปใหม่มาให้ชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ